สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฟนๆ True ซี เจ แฟนๆ Thank You Teacher นะคะน้าสุภาค่ะ แต่ว่าปัจจุบันน้าสุภาก็เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวง T-Skirt นะคะ และพี่จอยก็พาพี่มาน้องกิฟวง T-Skirt มาสวัสดีแฟนคลับ Thank You Teacher ทุกคนเลย เดี๋ยวจะฝากผลงานของเราทั้ง สาม คนด้วยค่ะอ่ะพี่มา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรา สาม คนก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ The Time Machine Concert ค่ะ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินนะคะ ยุค แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ เอาไว้ด้วยกันนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ต้องมี T-Skirt แล้วก็มีศิลปิน หก ค่ายด้วยนะคะ
ใช่เลย
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะมาดูตอนนี้ก็ยังซื้อบัตรทันนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ แล้วก็พี่ๆศิลปินทั้ง แปดสิบ และ เก้าสิบ เนี่ย ก็จะแสดงนะคะ จะโชว์ในวันที่ หนึ่ง และ สอง กรกฎาคมนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ใช่ อย่าลืมนะคะมาดูนะสุภาในบทบาทเป็นสามสาว T-Skirt นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Thank You Teacher แล้วมาซื้อบัตรที่นี่ด้วย มาดูพวกเราเต้นจะบอกว่าเพลงเพราะมาก
ใช่ มาเจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
ไม่เท่าไหร่หน่อยสิหนึ่งสองสามไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกงานนี้